ดูซิวิญญาณทหารมาเข้าร่างนั่ง
100% ให้ 100%เลย
วิญญาณทหารที่นี่มาเข้าร่างนางนิ่มนะคะ นี่เจ็บปวดขามากเลย โดนกับระเบิดโดนปืน มาขอโมทนาบุญ
สาธุสาธุ สาธุ
พ่อผ่าของผม วิญญาณทหารมาเข้าร่างหนูนิ่มค่ะ เช้าของวันที่ 23 ตุลา 64 ที่เขาค้อ
ทีนี้ก็เอาส่วนนี้ก็ถวาย
ออกไปแล้วร้องไห้ใหญ่เลยเจ็บปวดขาขาดมั้ง
พระปีที่ ส่งเขา
หายยังนิ่ม
หายแล้วค่ะ
แล้ว
นี่พวกเธอทั้งหลายใครดูคลิปนี้โอ้ยเสียดายจังมันสะท้อนแสง
ที่ขาขาดแล้วเขาก็มาเนี่ย
เห็นฮะ ที่ขาขาด
เขาเอาบุญไม่เป็นแล้ว ว่าคืน
โอ้ยเสียดายภาพไม่ชัดมันมืดแสงสะท้อน
ขึ้นมา บอกอะไรบอกคุณแม่
ถวายคืนอัน
ไปซื้ออันนี้แม่ขอไปซื้อเอามาพรุ่งนี้เห็นไหม
ไปซื้อไหมซื้อไหม เกิดนี้ก็มาใส่
ทหารเขาบอกเขาอยากมีส่วนแจกทาน เอาให้เขาเถอะลูกไปซื้อไข่หรืออันนี้ก็ได้เนาะ
กระเป๋า
เขาบอกเขาขอมีส่วนเห็นไหมเขาบอกพ่อภาคของผมอยู่น่ะ
เพราะว่าตอนนี้มันเยอะมาก ตรงแขนนี่ก็แบบ ร้อนแบบเย็นมันแบบขนลุกแบบน่าจะเป็น
มีทั้งผู้อิ่มแล้ว
อันนี้ หัวนี่ร้อนมากเลยแบบ
คือมีทั้งผู้อิ่มแล้วมีทั้งผู้กำลังหิวบอกต่อกันสิวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ พรุ่งนี้คุณแม่ก็ลาจากแล้วยกทีมกลับแล้วทีมกองทัพธรรมกลับแล้วค่ะ
น่าจะเป็น
วันนี้วันสุดท้าย
5 6
เนี่ยเขามา พูดไม่ถูกก็คือลูกบอก
5 3
ให้ดูว่าเอาไม่เป็นก็ให้ดูตัวอย่างพ่ออุบากบเพราะงั้น ลูก ชื่อพ่ออุบาพ่ออุบาสกก็เป็นลูก
พ่ออุบากบ จะบ้าตาย วันนี้วันสุดท้ายแล้วค่ะ คืนนี้พระพี่อ๋อ ท่านนายทหารอิทธิศรีมาลักษ์ รู้ไหมนี่แม่ชีมานี่ก็เพื่อกิจนี้โดยเฉพาะนะคะมาตอบแทนน้ำใจพ่อคุณที่นี่ มาพีชีพเพื่อแผ่นดินไทย โมทนาสาธุขอตอบแทนด้วยบุญกุศลขอบุญนี้ส่งดวงวิญญาณท่านอิทธิเสนารักษ์พร้อมด้วยลูกน้องทุกคนที่ล้มตายเป็นเบือที่นี่นะเอาบุญให้ทั้งหมดเลยนะคะขอให้ท่านสาธุการรับส่วนบุญนี้ให้พ้นทุกข์ โดยเร็วทั้งหมดเลยถ้าลูกน้องเอาไม่เป็นช่วยบอกข่าวสารนี้ให้แด่ลูกน้องทหารรับสาธุการนะคะ
ลูกก็ขอขอบพระคุณ <coughs> ท่านอิทธิสิมลักษณ์ที่ มีที่ ให้ลูกได้มีที่อยู่อาศัยที่ทำกิน
อืม อืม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 
ทุกวันนี้
นี่ คนที่รุ่นนั้นค่ะ ดีเขารอดตายจากลูกหลงน่ะ อยู่แถวเนี้ย
ทุกปี
สุดยอดเลย
ทุกปีก็ทำบุญหาทุกครั้ง
สุดยอดเลยทีมนักรบของท่าน ทีมนักรบ ผู้กล้าขุนพลศึก วีรบุรุษผู้กล้านำลูกน้องมาปราบคนชั่วช้าที่จะทะลวงทลายเข้าวงในจนกระทั่ง กอบกู้แผ่นดินไทยไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้อยู่ตรงนี้ร่มเย็นเป็นสุขแม่ชีก็ขอโมทนาบุญด้วยค่ะขอตอบแทนด้วยบุญกุศลที่ตอบแทนน้ำใจท่าน ที่มาปกป้องพีชีพเพื่อแผ่นดินไม่เสียดายแม้กระทั่งชีวิตตัวเอง นะเจ้าค่ะขอดวงวิญญาณท่านขึ้นสู่ภพภูมิที่ประเสริฐไปเป็นเทวดาอยู่เบื้องบนสวรรค์ได้มีความสุขพ้นทุกข์โดยพลัน นะเจ้าค่ะทั้งลูกน้องทั้งหมดให้หลุดพ้นทั้งหมดเลยนะเจ้าค่ะ อย่าเสียงดังนะคะทหารอยู่ข้างนอกเดี๋ยวจะไม่เข้าใจ เขาจะหาทีมคุณแม่เป็นทีมอะไรอ่ะ อย่าเสียงดังค่ะ
กราบขอบคุณคุณแม่
เจ้าค่ะ ด้วยความยินดีค่ะ
กราบดีๆน้อมจิต
เพิ่นบอกค่ะ
ห้ามเสียงดัง กราบ
นำทหารกราบเพิ่นนำทหารกราบ
รองเท้าแตะนะครับ ทุกคน
สาธุบุญนี้จงสำเร็จแด่ท่านและลูกทหารทั้งหมดเจ้าค่ะ
กราบ
สุดยอดเลย ใครไม่ได้มากับแม่เนี่ยโห เป็นกิจที่ยิ่งใหญ่ไหมท่าน
กราบ
เห็นไหมกราบก็งามอ่ะสมเป็นชายชาตินักรบ ท่านอิทธิคะ กิจที่แม่ชีนำมาเป็นกิจที่ยิ่งใหญ่ไหมคะ
ยิ่งใหญ่มากค่ะ
ยิ่งใหญ่มาก
สามารถทำให้ขุนพลทุกคน
สาธุเจ้าค่ะ
เป็นสิ่งที่ หลายคน เขาทุกข์ทรมานได้ แต่คุณแม่ชีก็ได้มาปลดปล่อยดวงวิญญาณพวกเขา ตอนนี้ ข้าพเจ้า ก็ขอขอบพระคุณ ทุกๆท่าน ที่เป็นชุดขาว ที่มาร่วมบุญในครั้งนี้
เห็นไหม
ข้าพเจ้าบุญน้อย
ไม่น้อยเลยเจ้าค่ะไม่น้อยเลยไม่น้อยเลยกู้แผ่นดินนี่บารมีมากเจ้าค่ะ ไม่น้อยเลย แม่ชีก็ยินดีเหาะมาในครั้งที่สองแล้วพอดีทหารลูกน้องของท่านนะ เขาเป็นเพื่อนสามีของแม่ชีสามีแม่ชีใช่ไหมก็มาลบที่นี่นะแต่คงไม่รู้จักท่านหรอก ชื่อจ่าสิบเอกจวนเดชอุ่มเป็นทหารพลร่ม แต่เพื่อนเขาตายที่นี่ไม่รู้ชื่ออะไรชื่ออยู่ตรงนั้นแหละมาครั้งแรกนะเขามาเข้าร่างญาติธรรมนะเขาบอกว่าเป็นเพื่อนสามีของแม่ชี ก็เลยโอ้ดีใจจังเลยเขาก็ขอร้องว่าให้มาอีกสัก3 ครั้งก็รับปากสัญญาถึงได้มาในครั้งที่สองเจ้าค่ะ เดี๋ยวจะมาอีกครั้งหนึ่ง ตามสัญญา
ขอบพระคุณ ล่วงหน้าขอรับ
เจ้าค่ะ ให้ท่านไปบอกกล่าวลูกน้องทั้งหมดอยู่ที่ไหนนะเหลืออีกครั้งหนึ่งแต่ไม่แน่ไม่รู้ว่าจะเป็นเดือนไหน อาจจะเป็นมีนาหรือเมษาประมาณเนี้ย ก็ดูความพร้อมลูกๆด้วย ทุกคนได้เห็นแล้ว จะถอดใจไหมถ้าคราวหน้าแม่มา
ไม่ถอด
จะพร้อมใจยินดีที่จะมาช่วยท่านทั้งหลายให้พ้นไหมคะ
พร้อมใจครับเต็มใจครับ
ฮะ
แม่ละลูกก็หอใจทรมานแม่
ฮะ ฮะ นั่น
ตอนนี้แม่หอ
ทางที่ดีเธอควรไปต่อเพิ่มอีก เธอควรไปต่อบุคลากรเพิ่มด้วย ไม่ใช่ให้แค่นี้ อยากให้รถมีมาเป็น5 คันด้วยซ้ำเธอควรจะไปต่อยอดเพิ่ม เพื่อตอบแทนน้ำใจท่านทหารผู้กล้าเนี่ย เราอยู่ร่มเย็นเป็นสุขได้ก็เพราะท่านทั้งหลายนี่มาพีชีพเพื่อแผ่นดิน ไม่งั้นคอมมิวนิสต์ทะลวงทลายวงในแล้ว เธอจะมีโอกาสได้ทำไร่ทำสวนอย่างสุขสบายไหมได้ค้าขายอย่างสุขสบายไหม
ไม่
ขอขมา
นี่ไง
แม่ คนที่ขาขาดน่ะ
อะไรในอ่ะ
เขาตำหนิคุณแม่
ฮะ
เขาตำหนิคุณแม่
ว่า
ว่าหยุดพอเหอะทรมานมากแล้วช่วยเขาแล้วก็เอาบุญไม่เป็น
อ๋อ อ๋อกล่าวสาธุสิครับ สาธุสาพาลูกน้องกล่าวสาหมวดอะไรนะ
ไม่รู้
ที่ในน่ะ
ไม่
แม่นบ่ ข้ามท่านอิทธิ
ใช่ ไม่ใช่คนนั้นแขนขวานะคนนั้น
เอารวมพลังเอาข้าพเจ้าแม่ชีจันทิพย์ดาบพล
ข้าพเจ้ายอดทิพย์สุ
ขอน้อมอุทิศส่วนบุญนี้
ขอน้อมอุทิศส่วนนี้
ให้แก่ดวงวิญญาณที่อยู่ในร่างแม่บอล
ขอ
ที่เป็นทหารขาขาด
ที่
แล้วก็ท่านอิทธิพร้อมด้วยลูกน้องทั้งหลาย
และท่านอิทธิศิวรักษ์
จงวิธีรับบุญนะคะ ต้องหมอบลงและกล่าวสาธุสาธุสาธุนโมทามิค่ะถึงจะได้สำเร็จนะคะเอาสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ขอให้พ้นทุกข์โดยพลันนะคะ
ขอบพระคุณครับ
ขอบุญนี้ไปช่วยเยียวยาธาตุสี่ขันธ์ห้าจิตใจของท่านให้มีพลังบุญ ให้เปลี่ยนภพภูมิโดยพลันไปสู่สุคติ ทั้งหมดเลยนะเจ้าค่ะ ไปเป็นเทวดางามๆหล่อๆเด้อ
ครับผมมีความสุขมากครับ นานแล้วที่ผมไม่ได้ยิ้มครับ
สา โอ้ยดีใจจังเลย ดีใจจังเลย สาธุค่ะ สาธุค่ะ
อากาศ ไปเลย